เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของกฎหมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาพูดคุยกันนะครับในคลิปนี้เป็นเรื่องของการยืมเงินและการทวงหนี้นะครับโดยปกติเนี่ยการยืมเงินส่วนใหญ่เนี่ยนะครับบางท่านก็อาจจะยืมเงินจากเพื่อนจากญาติพี่น้องแต่ท่านทราบไหมครับว่าการให้เพื่อนยืมเงินเนี่ยท่านสามารถทวงหนี้ได้ไม่จำกัดเพราะไม่อยู่ภายใต้กฎหมายการทวงถามหนี้นะครับเราลองมาดูรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ครับกรณีเพื่อนเนี่ยยืมเงินเพื่อนเขาไม่กำหนดให้อยู่ภายใต้กฎหมายการทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนสามารถที่จะทวงหนี้เพื่อนวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับสำหรับการทวงหนี้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE หากมีการส่งข้อความไปหาลูกหนี้แล้วถูกเปิดอ่านแม้ไม่มีการตอบรับก็ถือว่าลูกหนี้ได้รับทราบการทวงถามหนี้แล้วนะครับ การทวงหนี้ผ่านทางโทรศัพท์หากลูกหนี้รับสายแล้วมีการพูดคุยกันในสาระสำคัญที่แสดงเจตนาในการทวงถามหนี้ก็ให้ถือว่าเป็นการทวงถามหนี้แล้ว1ครั้งหากลูกหนี้ไม่รับโทรศัพท์หรือรับสายก่อนถูกกดตัดสายจะถือว่ายังไม่ได้มีการติดตามทวงถามหนี้นะครับและก็ห้ามแจ้งหรือเปิดเผยเกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ให้แก่ผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทวงถามหนี้หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับทั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับเงินกู้นอกระบบที่ไม่เป็นธรรมได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมหมายเลขโทรศัพท์ 02 575 3344 นะครับตรงนี้เนี่ยเขาพูดถึงในกรณีที่บริษัทที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบที่สร้างความไม่เป็นธรรมนะครับแต่ตรงนี้ ในกรณีที่เพื่อนยืมเงินเพื่อนเขาไม่ได้กำหนดให้อยู่ภายใต้กฎหมายการทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 เพราะฉะนั้นเพื่อนจะทวงหนี้เพื่อนวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร สำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับเราก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ